เราก็จะมาจัดการ รื้อออกเลยนะครับ อันนี้ลูกค้าให้โมแบบว่า โมยกชุดไปเลยนะ ยกชุดก็คือ มาทำใหม่ไปเลยครับ สายสวิตช์ตัวนี้สั้นไปเดี๋ยวผมเปลี่ยนสวิตช์สายให้ใหม่ สวิตช์เดี๋ยวใช้อันเดิม แล้วก็เปลี่ยนสาย ว่าตัวนี้มันสั้นไป นี่ก็จะรื้อออกนะครับ อะไหล่ที่ถอดออกเนี่ย ถ้าใครอยากได้ทักมานะครับ บอร์ดตัวนี้ด้วย หม้อแปลงด้วย ทรานซิสเตอร์ด้วย พวกแผงนี้ด้วยผมมีเยอะเลยเนี่ย แผ่น PCB เนี่ยมีเยอะนะครับ ใครอยากได้ทักมาเลย นี่นะครับ บอร์ดก็จะประมาณนี้ ถ้าใครหาอยู่ก็ ทักมาได้ครับ ไม่แพง สภาพดีๆแบบนี้ผมขายต่อที่ 60 บาท อันนี้ ตัวละ 13 บาทนะครับ ยี่ห้อนี้ ขายาวๆ หม้อแปลงนี้เอาไปเลย 200 ส่วนสายไฟเนี่ย ก็จะใช้สายเดิมให้นะครับ เพราะว่ามันยังดีอยู่ ชุดนี้ถ้าใครจะเอาก็ติดต่อมานะครับ เอาไปเลย200ชิ้นนี้60อันนี้ตัวละ13ยังไม่รวมค่าส่งนะครับ ก็คือเดี๋ยวถ้าเอาเป็นชุดนี้ไปเลย เอาไปเลย400รวมส่งครับ ถ้าใครจะเอาก็ทักมานะ ชุดซ่อม อะไหล่ซ่อม ดีหมดนะครับ เช็คแล้วดีหมด นี่แถมอันนี้ให้ด้วย นี่นะ นี่ก็คือชุดที่จะโมนะครับ ทรานซิสเตอร์ 5 ตัว หม้อแปลงขนาด 2 แอมป์ ซิงค์ต้องใช้ซิงค์ตัดก็แบบนี้ แบบนี้ ประมาณนี้นะ เดี๋ยวผมขออนุญาตไปเจาะซิงค์ก่อนนะครับ ก็คงไม่ได้ถ่ายให้ดูนะ ขั้นตอนเจาะปากคีบขนาด 3 นิ้วนะครับ เอาจากสายนี้มาได้เลย ใส่มันเข้าไป นี่ แล้วก็มาต้องมาตัดอันนี้ออกอีกนะครับ สายตรงนี้ สายตรงนี้ด้วย เดี๋ยว ก็วัดนะครับ วัดแล้วก็ตัดออก ตอนนี้ก็มาเข้านี่ อันนี้ก็ไปปลั๊กสายออก ก็ต้องเผื่อไว้ด้วยกันกล่องโยก มันจะได้ไม่ขาด ถ้ามันตึงไปมันก็ขาดนะครับ จะได้ขาดง่าย นี่ก็เข้าตรงสวิตช์ ก็เผื่อด้วย แต่นี้จะมาเป็นไฟสายออกก็จะอยู่ประมาณนี้ แล้วก็เผื่อไว้ ตรงนี้ต้องอบตะกั่วหนาๆหน่อยนะครับ เพราะว่ามันบางทีมันมีความร้อน มันอาจจะหลุดได้ ตะกั่วต้องหนาๆหน่อย นี่อยู่แล้ว ทำเองงงเองนะครับ ใส่มันไปเยอะๆเลยตะกั่วนะ ตัดไปเลยไม่ต้องเสียดาย เราก็ปล่อยมันย่นมาเพื่อตอนกระชากนะครับ ต้องเผื่อตอนกระชากด้วย ถ้าไม่เผื่อเดี๋ยวมันพัง อันนี้หม้อ2แอมป์ก็จะประกอบแบบนี้เลยนะครับ แต่ว่าพวกตำแหน่งสายไฟอะไรเนี่ย มันอาจจะวางไม่เหมือนกัน แต่การต่อเข้าจุดแต่ละจุดเนี่ยต่อเหมือนกันเลยนะครับ อันนี้เดี๋ยวมันแห้งมันก็จะหยุดโยกเองนะ ตอนนี้มันยังไม่แห้ง ทั้งหมดทั้งมวลเสร็จสิ้นประมาณนี้ งานโม8ปุ่ม ไปไฟต่ำ มันก็ไม่ได้อ่อนเนี่ย ไฟ ยังได้อยู่นะครับ ไฟต่ำ ไฟสูง แล้วก็ 1,000 วัตต์ เดี๋ยวไฟต่ำ 1,000 วัตต์ดู ได้ อันที่เสียงมันไม่เสถียรนี่ก็คือ สวิตช์ตรงนี้ผมมันพัง ผมยังไม่ได้ซ่อมนะ ครับ ก็ประมาณนี้เนาะ แค่นี้แหละ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกิน ลองแค่พอรู้ เดี๋ยวให้สำรวจใกล้ๆดูครับ นี่ข้างในก็ มีพื้นที่นะครับ มีพื้นที่ว่าง ไม่ช็อตกันนะ นี่ก็ยึด1ตัว ทากาว ถ้าไม่ทากาวผมแนะนำให้ยึด2ตัว แต่ทากาวแล้วยึดตัวเดียวได้นะครับ นี่ โอเค คลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชม